สถานการณ์โรคกระดูกพรุนในปัจจุบัน จากรายงานขององค์การอนามัยโลก WHO พบว่าสถิติผู้ป่วยโรคกระดูกพรุนเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นปัญหาทางสาธารณสุขอันดับสองรองจากโรคหัวใจและโรคหลอดเลือด พบว่าผู้หญิงกว่า 200 ล้านคนทั่วโลกเป็นโรคนี้ สถิติขององค์การอนามัยโลกพบว่าทุกๆ 30 วินาทีจะมีคนกระดูกหักจากภาวะโรคกระดูกพรุนทั่วโลก 1 คน ในสหรัฐอเมริกา สตรีวัยหมดประจำเดือน 30-50% ของสตรีกลุ่มนี้เป็นโรคกระดูกพรุน ในประเทศไทยพบว่ามีประชากรอายุมากกว่า 50 ปี ประมาณ 15 ล้านคนโดยประมาณ 15% ของประชากรผู้หญิงอายุมากกว่า 50 ปี หรือ 2.25 ล้านคน เป็นโรคกระดูกพรุน ซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่ค่อนข้างสูงตั้งแต่อายุ 30 ปีขึ้นไป แคลเซียมจะสะสมในกระดูกได้น้อยมาก ทำให้อัตราการสลายกระดูกจะเร็วกว่าอัตราการสร้างกระดูก จากงานวิจัยคนไทย 98% ได้รับแคลเซียมจากอาหารเฉลี่ยไม่ถึง 400 มิลลิกรัมต่อวัน มีเพียง 2% เท่านั้นที่ได้รับแคลเซียมเพียงพอในแต่ละวัน นับเป็นปัญหาที่น่าห่วงอย่างยิ่ง โรคกระดูกพรุนหมายถึง ภาวะที่กระดูกมีเนื้อกระดูกลดลง เนื่องจากแร่แคลเซียมในกระดูกลดลง ทำให้กระดูกพรุน ทำให้หลังโก่งและกระดูกหักง่าย ปกติกระดูกของคนจะมีความแข็งแกร่งเหมือนหิน เพื่อเป็นเกราะป้องกันหลักให้อวัยวะต่างๆยึดเกาะ กระดูกของคนประกอบไปด้วยโปรตีน คอลลาเจน ซึ่งสร้างโยงเป็นใยโดยมีเกลือ แคลเซียม ฟอสเฟต เป็นสารที่ทำให้กระดูกแข็งแรง และทนต่อแรงดึงรั้ง เกลือแคลเซียมจะอยู่ในกระดูกร้อยละ 99 และอยู่ในเกลือร้อยละ 1 ปกติกระดูกของคนจะมีการสร้างและการสลายอยู่ตลอดเวลา ในเด็กจะมีการสร้างมากกว่าการสลาย ทำให้กระดูกของเด็กมีการเจริญเติบโตและแข็งแรง กระดูกจะใหญ่ขึ้นกระทั่งอายุ 30 ปี กระดูกจะเริ่มมีการสลายมากกว่าการสร้าง ทำให้เนื้อกระดูกลดลง ในวัยทองระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนมีระดับลดลงอย่างรวดเร็ว ทำให้อัตราการสลายของกระดูกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้เนื้อกระดูกลดลงเกิดภาวะโรคกระดูกพรุน การตรวจหาโรคกระดูกพรุน ปัจจุบันมีเครื่องมือวัดความหนาแน่นของกระดูก เป็นเครื่องมือเอ็กซเรย์ระบบสองพลังงาน ที่ใช้ในการประเมินว่าผู้มารับบริการมีความเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนมากน้อยเพียงใด และยังช่วยในการตัดสินใจวางแผนการรักษาโรคกระดูกพรุน และติดตามผลการรักษาอย่างเหมาะสม โดยทั่วไปแพทย์จะพิจารณาส่งตรวจส่วนที่ต้องการตามรอยโรคของผู้ป่วย แต่หากต้องการตรวจเพื่อสุขภาพจะแนะนำให้ตรวจสองบริเวณคือ กระดูกสันหลังและกระดูกสะโพก ซึ่งเป็นวิธีที่จะทราบถึงสภาวะมวลกระดูกของเราได้ดีที่สุด การตรวจหามวลกระดูกจะแปลผลออกมาเป็นค่าทางสถิติ โดยใช้การเปรียบเทียบมวลกระดูกของเรากับมวลกระดูกของประชากรในอายุและเพศเดียวกัน การแปลผลการตรวจมวลกระดูก 1. มวลกระดูกปกติ หมายถึงมีมวลกระดูกหนาแน่นเป็นปกติ ในคนที่อายุยังน้อย 2. มวลกระดูกบาง หมายถึง มีมวลกระดูกน้อยกว่าปกติ แต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นโรคกระดูกพรุน เป็นภาวะที่ต้องได้รับการรักษาก่อนที่จะเป็นโรคกระดูกพรุน เกณฑ์การวินิจฉัยโรคกระดูกพรุน ความหนาแน่นมวลกระดูกมากกว่า -1 SD ถือว่ากระดูกปกติ ความหนาแน่นมวลกระดูก -1 SD ถึง -2.5 SD ถือว่ากระดูกบาง ความหนาแน่นมวลกระดูกน้อยกว่า -2.5 SD ถือว่ากระดูกพรุน SD คือค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ค่าเฉลี่ยของค่ามวลกระดูกของคนปกติอายุระหว่าง 25-35 ปี อาการของโรคกระดูกพรุนระยะแรกมักไม่มีอาการ เมื่อเริ่มมีอาการแสดงว่าเริ่มเป็นโรคมากแล้ว อาการสำคัญของโรคได้แก่ปวดตามกระดูกส่วนกลางที่ได้รับน้ำหนัก เช่น กระดูกสันหลัง กระดูกสะโพก และอาจมีอาการปวดข้อร่วมด้วย ต่อมาความสูงของลำตัวจะค่อยๆลดลง หลังจะโก่งค่อม หากหลังโก่งค่อมมากๆ จะทำให้ปวดหลังและเสียบุคลิก เคลื่อนไหวลำบาก ระบบทางเดินหายใจและทางเดินอาหารถูกรบกวน เมื่อเป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ จะหายาก ระบบย่อยอาหารผิดปกติ ท้องอืด และท้องผูกเป็นประจำ โรคแทรกซ้อน โรคแทรกซ้อนที่อันตรายที่สุดของโรคกระดูกพรุน คือ กระดูกหัก บริเวณที่พบมาก ได้แก่ กระดูกสันหลัง กระดูกสะโพก และกระดูกข้อมือ ซึ่งหากที่กระดูกสันหลังหักจะทำให้เกิดอาการปวดมาก จนไม่สามารถเคลื่อนไหวไปไหนได้ การป้องกันภาวะกระดูกพรุน คือ การสะสมมวลกระดูกให้มีความหนาแน่นสูงสุด และพยายามชะลอการสลายของมวลกระดูกให้เกิดช้าที่สุด สามารถปฏิบัติได้ดังนี้ เพิ่มปริมาณมวลกระดูกตั้งแต่เด็ก เน้นให้มีการสะสมมวลกระดูกให้มากที่สุด เพราะความสามารถในการสะสมแคลเซียมในร่างกายจะอยู่ในช่วงอายุแรกเกิดถึง 30 ปี การสร้างค่านิยมในการรับประทานอาหารที่เหมาะสมทุกส่วนจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น โดยคำนึงถึงหลักโภชนาการบัญญัติ 9 ประการ โภชนาการบัญญัติ 9 ประการ 1. กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ แต่ละหมู่ให้หลากหลาย และหมั่นดูแลน้ำหนักตัว เพื่อให้ได้รับสารอาหารที่ร่างกายต้องการอย่างครบถ้วน และมีน้ำหนักตัวอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ไม่อ้วนหรือผอมเกินไป 2. กินข้าวเป็นอาหารหลัก สลับกับอาหารประเภทข้าว แป้ง เป็นบางมื้อ เลือกกินข้าวกล้องแทนข้าวขาว จะได้คุณค่าและใยอาหารมากกว่า 3. กินพืชผักให้มาก และกินผลไม้เป็นประจำ กินผักผลไม้ทุกมื้อช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรคและต้านมะเร็งได้ 4. กินปลาเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่ และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำ ปลาเป็นโปรตีนคุณภาพดีและย่อยง่าย ถั่วเมล็ดแห้งเป็นโปรตีนจากพืชที่ใช้กินแทนเนื้อสัตว์ได้ 5. ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัย เด็กควรดื่มนมวันละ 2-3 แก้ว ผู้ใหญ่ควรดื่มนมวันละ 1-2 แก้ว 6. กินอาหารที่มีไขมันแต่พอควร กินอาหารประเภททอด ผัด และแกงกะทิแต่พอควร เลือกกินอาหารประเภทต้ม นึ่ง ย่าง เป็นประจำ 7. หลีกเลี่ยงการกินอาหารรสหวานจัดและเค็มจัด กินหวานมากเสี่ยงต่อการเกิดโรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคหัวใจ และโรคหลอดเลือด กินเค็มมากเสี่ยงต่อการเกิดโรคความดันโลหิตสูง 8. กินอาหารที่สะอาดปราศจากการปนเปื้อน อาหารที่ไม่สุกและปนเปื้อนเชื้อโรคและสารเคมีต่างๆ เช่น สารบอแรกซ์ สารกันรา สารฟอกขาว ฟอร์มาลีน และยาฆ่าแมลง อาจทำให้เกิดโรคได้ 9. งดหรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ถ้าเป็นโรคกระดูกพรุนควรทำอย่างไร โรคกระดูกพรุนสามารถรักษาได้โดยการบริโภคแคลเซียมให้เพียงพอ การให้ยาเพื่อลดการสลายมวลกระดูก การป้องกันไม่ให้กระดูกหัก การลดอาการปวด การแก้ไขอาการทุพพลภาพ และการทำกายภาพบำบัด เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถช่วยเหลือตนเองได้ในระดับหนึ่ง ทำกิจวัตรประจำวันได้เอง พึ่งพาผู้อื่นลดลง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การบริโภคแคลเซียมให้เพียงพอเป็นหัวใจสำคัญของการรักษาโรคกระดูกพรุน เนื่องจากการรักษาด้วยยาจะไม่ได้ผลถ้าผู้ป่วยขาดแคลเซียม ทั้งนี้อาหารที่มีแคลเซียมสูงได้แก่นม และผลิตภัณฑ์จากนม เช่น โยเกิร์ต ไอศกรีม กุ้งฝอย ปลาตัวเล็กที่รับประทานพร้อมกระดูก ผักใบเขียวชนิดต่างๆ และเต้าหู้ เป็นต้น ผู้ป่วยที่ไม่สามารถรับประทานแคลเซียมจากอาหารได้เพียงพอ ควรรับประทานยาเม็ดแคลเซียมเสริม การใช้ยารักษาโรคกระดูกพรุนที่มีจำหน่ายในประเทศไทยในปัจจุบันล้วนเป็นยาที่ยับยั้งการสลายมวลกระดูกทั้งสิ้น แต่มีผลช่วยเพิ่มมวลกระดูกได้ถ้าหากรับยาเป็นเวลานาน สรุป ภาวะกระดูกพรุนเป็นโรคที่เกิดจากมีแคลเซียมในกระดูกลดลง จะพบมากในเพศหญิง สามารถป้องกันได้โดยสะสมมวลกระดูกให้มีความหนาแน่นมากที่สุด โดยรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ และที่สำคัญ คือการบริโภคอาหารที่มีแคลเซียมให้เพียงพอ เพียงเท่านี้เราก็สามารถห่างไกลจากโรคภาวะกระดูกพรุนได้ ความคิดเห็นของกลุ่มที่มีต่อโรคกระดูกพรุน โรคนี้เป็นโรคที่เราสามารถป้องกันและรักษาได้ อาจดูว่าเป็นโรคที่ไม่ได้ร้ายแรงนัก แต่อาจส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตประจำวันได้ ถึงแม้ในวัยผู้สูงอายุจะมีความเสี่ยงที่เป็นโรคนี้ค่อนข้างมากกว่าวัยรุ่นหรือวัยเด็ก ก็ตาม แต่เราก็ควรหาทางป้องกันไว้ตั้งแต่วันนี้ดีกว่า เพื่อในวันข้างหน้าจะได้ไม่ต้องเผชิญกับโรคภาวะกระดูกพรุน